ไปผ่านมามาเจอแฟนคลับ FC น้องต้นข้าวอีกหนึ่งท่านนะครับ
อืมชอบผมเป็นเด็กเสียงดีชอบ
น้องต้นข้าว
ร้องเพราะด้วยนะ
อ๋อ
แล้วเขามีแม่มียายนะไม่ใช่แม่เนาะยายนะที่คอยติดตามมา
ย่า
ย่า
ย่า ย่านี เขาอยู่กับย่าสองคนจุดเริ่มต้นของเขา แล้วก็น้องก็ชอบในเสียงเพลงเห็นว่าอย่างนั้น
อืมเขาเสียงดี ร้องเก่ง
เสียงเหมือนใครครับ เสียงน้องต้นข้าว
ที่เสียงคล้ายๆจะว่าเหมือนพุ่มพวง อืม มันก็ไม่เชิงนะแต่เสียงเขาดีอะ
อื
เขาร้องเลยเหมือนเขาใส่ซื่อร้องดีเนี่ยเราเวลาป้าชอบดูที่เขาร้องคู่กับแจ็คธนพลน่ะที่
ม อ๋อ เพลงแบกรัก ที่ร้องคู่กับแจ็คธนพล
อืมยิ่งน่ารักดี
อืม
แจ็คเขาก็รักเขาว่าเหมือนคนบ้านเดียวกันแหละคนกลางด้วยกัน
ครับผม คนการด้วยกัน อืม เคยไปดูหน้าหน้าเวทีไหม
ไม่เคยเคยดูแต่ในนี้ในโทรศัพท์
ใน YouTube มานาสตอรี่เออเดี๋ยวเขากลัวตัวเองก่อน
อืม ที่
ครับผม
ป้าก็ไปเปิดดูในโทรศัพท์
อืม
ของที่ดูตั้งติดตามมาตั้งเขาประกวดใหม่ๆนู่นแน่ไม่คิดว่าเขาจะได้ยันหลายสมัย
อื
แต่ก็เสียงเขาดี
ม
มาตอนหลังเสียงเขาก็ดีแต่เขาร้องผิด บางทีคนเราด้วยว่ามันหลายเพลงอะนะ
อืม ครับ
อืมไม่ไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพอะเหมือนเราร้องเราร้องบางทีมันจะ หลง หลงเพลงไง
อืม หลงเพลงก็มีบ้างอะไรเงี้ย
เขาเก่งแต่ว่าบางทีต้องกี่สิบเพลงอะที่เขาร้องประกวดมามันก็เลย
ครับผม
หล่นแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครูสลาคุณวุฒิก็ยังชอบเขาเลยนะพวกพวก
ตก ครูสลาก็ยังชมใช่ไหมฮะอืม
ชอบเขาเยอะคนชอบเขาเยอะ
ครับผม
ป้าก็ชอบ
ชอบ
ถึงเขาเขาตกไปเขาก็ไม่นั่นหรอกเขาก็นู่นนี่ไปงาน
อืม มีงานคอนเสิร์ตทุกแทบทุกวันเลยตอนเนี้ย
เออนั่นแหละเขาก็โด่งดังแล้ว
อืม
มีบ้านแล้วนี่
ครับมีบ้านแล้วสร้างบ้านก่อนอายุ
เออ
เขาตั้งเป้าว่าอายุสิบห้าก่อนอายุสิบห้าจะสร้างบ้านให้คุณย่าได้อยู่แต่วันเนี้ย อายุเพิ่งสิบสาม
น่ะมากเขาเก่ง
เออมีบ้านแล้ว
ทำได้ดังฝัน
อืม
ป้าก็ชอบเด็กเขากตัญญูรัก ย่า
เป็นเด็กกตัญญูปกติเด็กอายุสิบสามเนี่ยเขาจะยังไงครับ ลูกหลานหรือว่าคนที่เราเห็นแถวๆบ้านเราเนี่ย
แถวบ้านเราเขาก็ยังไม่มีค่อยไม่ไม่ค่อยมีเด็กที่ว่ากตัญญูนะก็ยังรักเที่ยวรักสนุกเฮฮาไปนะ
กไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนไม่ได้มาสนใจว่างานบ้านกูต้องทำโน่นทำนี่ให้ยายให้แม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเด็กทั่วไป
อันนี้เขาเป็นเด็กดีเขาส่งย่าเขา
อืม อ๋อ
ชอบ ชอบเด็กเด็กรักดีเด็ก รัก
อืม
ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยชอบ
อืมกตัญญูรู้คุณคนรู้คุณอ่าพ่อแม่รู้คุณย่า
ป้าไม่ค่อยมีเวลาได้ไปดูเพราะป้ามานะแก่แต่ว่าเวลาว่างๆก็มากดดูใน YouTube อ่ะ
เออ
ตั้งแต่เขาประกวดแล้วป้าชอบเขาว่า
ครับ
อืม บางทีไม่ได้ดูตอนนี้ก็ไปดูย้อนหลังเอาในในในโทรศัพท์อ่ะ
ในโทรศัพท์เนาะ
อืมป้ากดดูแล้วไปชอบเขาที่เขาไปร้องเพลงแบกรักเพลงอะไรกับไอ้แจ็คธนพลอ่ะเออป้าว่าน่ารัก
อื ม
เสียงดี
เสียงโอ้ฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมันชื่นใจนะ
ใช่เสียงเขาดีป้าชอบ
ฮะชื่นใจอ่ะ เสียงเขาพอฟังแล้วแบกรักมาดาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ฟังแล้วแบบอือหือ
อืม เนี่ยเสียงเขาดี เสียงดี
นะฮะ วันนี้ผมก็หวังนะวันนี้เขาขึ้นเวทีกับอ่าบารายอัน
นะ นะ
ผมอยากให้สองคนนี้ร้องเพลงแบกรักอ่ะ
เบไบอันเขาก็ร้องดีนะผู้ชายนะ
เออ ครับ
ที่เขาก็เขาแล้วก็มีเขาได้ตั้งกี่ร้อยสมัยเขายังจำยอมหยุดนะยุติเออได้เยอะมากนะตั้งเท่าไหร่วะป้าก็จำไม่ค่อยได้
<laughs> สองร้อยกว่าสมัย
เขาหยุดเองนั่นน่ะเขายังเขาไม่ได้ว่าแข่งต่อนะเขาขอหยุดแค่นั้น
อ๋อ อ๋อ
อืมป้าดูอ่ะเขาหยุดป้ายังเออเขาไม่ถ้าเขาแข่งอาจจะได้อีกก็ได้แต่ว่าเขาเขาหยุดแค่นั้น
อืม
เขาให้น้องๆแข่งไปเขาพอแค่นั้น
ครับ
เขายังมีคำว่าอิ่มตัวแล้วพอพอแค่นี้
อ๋อตอนประกวดนะ
อืมเขาได้เยอะนะแล้วเขาหยุดจนเขาหยุดเองอ่ะเขาไม่ได้ว่า
ครับผม
จบหรืออะไรนะเขายังไม่ได้แพ้ยังไม่ได้แต่ว่าเขาเขาหยุดแค่นั้น
อืม
เขาบอกกรรมการเขาหยุดแค่นี้
ครับผม
เขาให้คนอื่นได้มากเออเขายังรู้จักแบ่งปันว่าถ้าคนอยากได้ก็ปุ๊บกูได้กูเอาอยู่นี้แหละเป็นร้อยเป็นสามร้อยกูก็จะเอาอยู่นี้เขายอมหยุดเขาหยุดแค่สองร้อยเขาก็ได้
อืม อืม
ได้อันเป็นคนกับใครคนนะ
ต้นข้าว
ต้นข้าวก็ใครคนมันมีเก่งๆอยู่สามคนนะผู้ชายสองคน
น้อง เอาก็ก็ผมก็ยังไม่รู้แต่ว่าที่แน่ก็นี่แหละเห็นน้องต้นข้าวนี่แหละนะครับที่
เสียงดีชอบป้าก็ชอบเขาน่ารักด้วยเป็นเด็ก
อืม แล้วในหมู่บ้านเนี่ยมีอ่ามีคนอ่าติดตามน้องต้นข้าวดูผลงานทาง YouTube เยอะไหมฮะ
มี
เนาะ
ลูกหลานป้ามันไปราชบุรีเมื่อเลยที่ป้าไปไหว้เจ้าตอนตรุษจีนเด็กๆมันชอบกันนะเออมันก็เปิดเพลงป้าอ้าววงชอบต้นข้าวเหมือนกันเลยเขาบอกเออชอบ
ครับ ครับผม ฮะ
บอกเออป้าก็ว่าป้าก็ชอบบอกคนเมืองกาญเมื่อก่อนฉันเคยทำงานที่เมืองกาญตั้งหกปี
อืม
ทำอยู่ใกล้โรงพยาบาลพหลนะปั๊มบางจากนี่แหละแต่เป็นเช่าที่ของโรงพยาบาลพหลเอ ของไม่ใช่ของพหลของอะไรนะ ที่เขามีทั่วไปแหละ ที่จัด
ครับผม
นั่นแหละป้าไปอยู่ที่นั่นตั้งหกสิบปี ก็เลยโดนย้ายเพราะผู้จัดการของออกกลับไป
ครับผม
ชอบน้องต้นข้าวเสียงดีน่ารัก
อืม
ดูแล้วก็ชื่นใจนะแล้วแล้วอย่างหนึ่งเสียงเขาดีด้วยแล้วอย่างเราฟังว่าเขาเป็นเด็กกตัญญู
ครับ
ก็ชอบตรงนี้เด็กที่ว่ารู้คุณปู่ย่าตายายแล้วเดี๋ยวนี้หายากนะเด็กที่รู้คุณเนี่ยพูดตรงๆนะแทบจะไม่มีเลย
อืม ครับ ครับ
จริงๆที่ว่ารู้คุณพ่อแม่รู้ปู่ย่าตายายเนี่ยลูก
ครับ หายาก
เห็นเขาพูด แล้วชื่นใจเนาะเด็กคนนี้น่ารักเป็นหลานเราไปอย่างนี้มันก็ยังน่ารักนะถึงไม่มีเงินให้คำพูดแค่นี้เราก็ชื่นใจ
อา ครับ
ของย่าของยายเขาเนี่ยเราก็ชื่นใจแล้ว
อืม
นี่เขาเด็กดีหาบ้านหาอะไรให้ย่า
ครับ
ย่าเองก็ยิ้มนะภูมิใจ เด็กดี
ครับผม
น่ารักด้วยเด็กดีหน้าตาเขาก็ดีนะ
ครับผม อ้าว สุดท้ายนี้ อยากฝากอะไรถึงน้องต้นข้าวไหมครับ เผื่อเขาชมคลิปนี้
ให้น้องต้นข้าวเจริญรุ่งเรืองลูกแล้วก็ เป็นเด็กดีตลอดไปเป็นคนที่น่ารักของประชาชนทุกคนใครเห็นใครก็รักอ่ะ
ครับ
ทำตัวดี
ครับผม
ให้รักษานี้ไว้ให้ดี
ครับผม ให้ทำความดี อย่าท้อ
นะ
อย่าท้อในการทำดี
เมื่อก่อนเขาร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงที่ ที่ไปตำตลาดเขาเรียกเพลงอะไรนะ
เปิดเพลงเปิดหมวก
อ๋อเนี่ยเขายังทำได้นะจนเขามีทุกวันเนี่ยเขาเป็นคนดีเขาถึงได้
ครับผม
ดีไหมสมัยก่อนป้ายังเคยดูที่เขาเอาประวัตินะที่เขาร้องเพลงเปิดหมวกอะไร
ครับผม
เก่ง แม่ชอบน้องเขาเก่ง
อืม
ชอบป้าดูด้วยแหละเวลาเลิกงานป้าก็ไปกดยูทูบ
ดูในยูทูบ ค่ำมาก็ดูยูทูบมีไลฟ์สดที่ไหน <chuckles>
เขาไอ้ที่แบกรักป้าก็กดดูแล้วเด็กดูกับเขาคนบ้านเดียวกันกับไอ้อะไรนะแจ็คธนพลอ่ะเออ
อืม
แจ็คธนพลเขาก็รักนะเขาก็ว่าเออ
อืม
ดีใจคนบ้านเดียวกันเขาก็บอกคนบ้าน
ครับผม
น่ารักไปฝากบอกด้วย
ครับผม
เออนะ บอกว่าป้าชอบ
ที่นี่คือที่ไหนครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้
อยู่ที่นี่มัน
หมู่บ้านอะไรครับนี่
มันไม่ใช่หมู่บ้านนี่มันตรงบ้านโป่งวัดจันทรามเนี่ยตรงข้าม
อ๋อ ตรงข้ามวัดจันทราม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขตบ้านโป่ง
ปั๊มปั๊มบางจาก
บ้านโป่ง
เออ
บอกแม่บ้านชอบมากเลยรัก
เอ่อ แม่บ้านที่ปั๊มน้ำมันบางจากบ้านโป่ง อ่า ชอบน้องต้นข้าวนะครับ ดูทุกวันเลยนะครับ
จ้า
ครับ อ่ะ งั้นขอบพระคุณคุณป้าครับผม ก็ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่ะ วันนี้ที่มาแชร์ความรู้สึกดีๆ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ชมคลิปนี้นะ แล้วก็ถ้าน้องต้นข้าวดูคลิปนี้ผมก็ว่า โอ้ น้องก็น่าจะโอเคแหละชอบแหละ
อืมเก่ง
นะครับ อ่ะ มีความสุขแหละที่มี อ่า คนมาชื่นชอบเนาะ
ใช่
อืม
ชอบก็ชอบเขาว่าเขาเป็นเด็กดีแล้วเสียงเขาก็ดีด้วยไม่ใช่เด็กดีเดียวพรสวรรค์เขาก็มีหลายๆอย่างเขาต้องเจริญรุ่งเรืองแน่ๆนี่ขนาดอายุแค่นี้ยังมีบ้าน
ครับผม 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 ฮะ
เยอะแยะ
<chuckles> เออ เออเอานั่นนะครับผมถือว่าเป็นคนที่ นะเสียงดีไม่พอ มีบุญ มีวาสนา บุญนำพาวาสนาส่งเขาว่าอย่างนั้นเออ
เขาเป็นเด็ก
ครับผม เอาขอบพระคุณครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับผม อ่าเสียงนะจาก FC นะครับเสียงจากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ชื่นชมใน น้องต้นข้าวนะครับเอามาแบ่งปันเอามาบอกเล่าให้ทุกคนได้รู้อ่ารับทราบได้รู้กันเนาะ ครับขอบคุณครับ